เรามาต่อกันในวิดีโอตอนที่สองนะครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง Material บ้างนะครับผมครับ ถ้าเราเปิดในส่วนของแท็บ Material ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมจะเลือกมาที่สักหมวดหนึ่งนะครับ เป็นเป็น tile แล้วกันนะ เป็น ลายลายปูกระเบื้องนะครับ ผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับผม พื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับแบบนี้เนาะผมสร้างผมผมสร้างมาสองพื้นที่แล้วกันนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับผม ผมก็เอาตัว กระเบื้องนะครับ มาเทเข้าไปในชิ้นงาน นะครับ สองลายแบบนี้นะครับผม ผมจะลอง report ดูโดยกดที่ face นะครับ กดที่ face อันนี้ไม่ได้ make group นะครับ อันนี้คลิกที่ face ตรงๆเลยนะครับในสำหรับ Material นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ add from model นะครับ แล้วก็กดมาที่ tab Material นะครับ แล้วก็กด current model selection นะครับ เห็นว่าเขาก็จะไฮไลท์สองชิ้นงานให้เรานะครับแบบนี้ นะครับก็จะเป็นชื่อที่ชื่อว่า concrete tile แล้วก็ encaustic tile circular แบบนี้นะครับผม ผมก็กด apply to report นะครับ ตรงนี้ Material เขาจะ report ได้ตารางเมตรเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นหน่วยอื่นได้นะครับ ก็จะไม่มีหน่วยให้เลือกนะครับ มีแต่ชื่อนะครับผม ก็กด apply to report นะครับ เราก็จะได้จำนวน ชิ้นงานที่ในส่วนของ subject นะครับ ก็คือจะเป็น report ผ่าน material นะครับ แล้วก็ตัว description ก็จะเป็นชื่อของ material นะครับออกมานะครับแบบนี้นะครับ เรากดไฮไลท์ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ กดตัว select ได้ที่ face นะครับผมแบบนี้ นะครับเห็นว่าเราเราสามารถที่จะกดรูปบ้านนะครับ ก็มา มาที่ in model ของเรานะครับ เห็นว่าในพื้นฐาน SketchUp เนี่ยมันเราสามารถคลิกขวาที่ตัว Material ได้แล้วก็ดู report ทั้งโมเดลได้นะครับ แบบนี้ นะครับเราสามารถ compare กันได้นะครับ ตัวนี้ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็น อ่า เจ็ดสี่ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้ตรงกันนะครับผมครับ อันนี้ในกรณีนี้นะครับ แต่ถ้าผมผมจะลองลองแก้ไขชิ้นงานเริ่มใหม่นะครับ ถ้าชิ้นงานเรา สร้าง face ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็กดมาที่ตัว monochrome นะครับ ผมกด reverse face นะครับ reverse face แบบนี้เนาะเป็นเป็น face เป็น face เทานะครับ ก็คือปกติใน SketchUp จะมีสองหน้านะครับ face เทาจะเป็น face ด้านในนะครับ ผมเอาชิ้นงานมาเทนะครับ แบบนี้ นะก็จะเห็นว่า ก็จะเห็นว่าตัว ถ้าเรากดมา Material นะครับ ในส่วนของ Shade with Texture นะครับ มันก็จะจะแสดงสีได้เนาะเราจะไม่รู้ว่าเป็นด้านไหนเนาะผมลองกด refresh ดูนะครับ เห็นว่าในส่วนของตาราง table ของเรามันไม่สามารถ report ได้นะครับ แต่ถ้าเรากดตัว Material ผมคลิกขวา ผมกด Area นะครับเขาจะ report ได้นะครับ ความหมายคือถ้ามันเป็น face สีเทานะครับ ถ้ามันเป็น face สีเทานะครับ ถ้าเราเทสีเนี่ยนะครับ ตัวตารางของเรามันจะไม่ report ในส่วนของ face สีเทานะครับ มันจะ report เฉพาะ face ด้านที่เป็นสีขาวหรือ face ด้านนอกเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นกฎกฎสำหรับการ report ของตัวเงื่อนไขของ QuickBOQ ของเรานะครับผม มันจะแตกต่างกันในลักษณะแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมเพราะผมมีชิ้นงานอยู่นะครับ แบบนี้ ผมกด P push pull ขึ้นมานะครับผมคลิกขวาผม make group นะครับผมแล้วผมเทสีจากข้างนอกนะครับ ผมเทสีจากข้างนอกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมกดมาโหมด Shade with Texture ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเทสีจากข้างนอกนะครับ แล้วถ้าผมกด report นะครับกด report กด refresh นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าตัว area ของเรานะครับ ก็จะได้ค่าค่าหนึ่งนะครับ เป็น สามเจ็ดสองแปด นะครับ แต่ถ้าเราคลิกที่ตัว report by material ในส่วนของ SketchUp เองนะครับ ที่ area ตรงนี้มัน material เราคลิกขวาดู area เนี่ย มันจะเป็น area ทั้งหมดในโมเดล มันจะเป็น สอง เท่าเสมอนะครับ ความหมายคือทำไมถึงเป็น สอง เท่านะครับ เพราะว่าเขาจะจะ report face ที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับเขาจะ report face ที่อยู่ด้านในด้วยนะครับ แต่ตัว SketchUp เองมันจะไม่ report มันจะ report เฉพาะ face ด้านนอกเท่านั้นนะครับ ก็คือจะไม่ report face สีเทานะครับ จะ report เฉพาะ face สีขาวเท่านั้นนะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักเป็นหลักการของหลักการของการ report Material นะครับ ในส่วนของตาราง QuickBOQ ของเรานะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าเวลาเรา report ชิ้นงาน สร้างชิ้นงานนะครับ เราจะ report เพื่อจะถอดปริมาณงานนะครับ แนะนำว่าให้เราอาจจะ make group ใช่ไหมครับ แบบนี้เนาะ แล้วเราจะ report ตารางเมตรเนี่ยสมมติผมจะ report ตารางเมตรของหลังคาอย่างเงี้ยนะครับผม make group เนาะ ผมจะ report ตารางเมตรของหลังคา ตรง face นี้อย่างนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นหลังคาดีกว่าเนาะ มาเป็น roof นะครับผม ตัวนี้อ่านะครับ เราเราจะต้องเข้าไปที่เข้าไปที่ face นะครับ ที่ face face นั้นเนาะ แล้วก็กดอ่านะครับเข้าไปเข้าเข้าไปที่ face แล้วก็เทสีแต่ละ face นะครับ เป็น by face แบบนี้นะครับ เราจะไม่ report ข้างนอก ไม่ใช่ไม่เทจากข้างนอกเพราะว่าเพราะมันจะเพี้ยนนะครับ ในส่วนของอการ report มันจะ area ที่เราต้องการคิดก็คือ area ไหนที่เราจะคิดเราก็ report เทสีไปเฉพาะ area นั้น แล้วก็สามารถ report ชิ้นงานออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับผมครับ อย่างตัวนี้ผม select area นี้นะครับ ผมกดบวกนะครับผม แล้วก็กด current model selection นะครับ กด Material เนาะ current model selection เอาใหม่นะครับผมขอกดเปิดปิดใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็กด QuickBOQ ขึ้นมาใหม่ กดบวก from model กด Material นะครับ current model selection นะครับ ก็จะเป็น roofing ตัวนี้เนาะผมก็กด report กด apply นะครับอ่านะครับ ก็จะก็จะเห็นว่า area ที่เรา report ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็น area ที่เราจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็คือจะอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าหลักการของเราเป็นแบบนี้นะครับ จะได้ไม่เกิดการความผิดพลาดในการ report ชิ้นงานนะครับ ก็คือแนะนำว่า report ที่ face ที่เราจะถอดปริมาณงานจริง ๆ เลยนะครับผมครับ